สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศ ทั้งในแล้วก็นอกสนามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ และในวันนี้ Sportbar Story ขอรวบรวมเอาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ วี เอ อาร์ ค่ะ หรือว่าสั้นๆก็คือดราม่า วี เอ อาร์ นั่นเองนะคะ ที่มีการพูดถึงอยู่เรื่อยๆแล้วค่ะ โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ช่วงหลังเนี่ยดราม่ามาไม่พักเลยนะคะ จนสมาคมผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษหรือว่า พี จี เอ็ม โอ แอล ออกมาแถลงการขอโทษมากเกินกว่า สิบ ครั้งแล้วล่ะค่ะ ย้อนไปดูเกมที่มีปัญหาเกี่ยวกับ วี เอ อาร์ ที่น่าสนใจกันค่ะ วี เอ อาร์ หรือว่า Video Assistant Referee เนี่ยเข้ามาเป็นตัวช่วยให้การตัดสินฟุตบอลมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นนะคะ และเกิดข้อครหาให้น้อยที่สุด ซึ่งดูในบางครั้งก็ดูน่าหงุดหงิดแหละค่ะกับการที่ต้องหยุดเกมบ่อยๆนะคะเพื่อเช็ค และบางนัดก็ใช้เวลาค่อนข้างนานจนทำให้เกมเนี่ยไม่ต่อเนื่อง อรรถรสในการดูบอลก็หายไปแล้วค่ะ แล้วก็ส่งผลให้สีสันของฟุตบอลที่ใช้การตัดสินด้วยสายตา ใช้ดุลยพินิจด้วยกรรมการที่เป็นมนุษย์เนี่ยค่อยๆจางหายไปด้วยนะคะ จนในบางครั้งเนี่ยทำให้รู้สึกว่าการใช้ วี เอ อาร์ เริ่มส่งผลต่อความมั่นใจในการตัดสินของกรรมการไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ ทั้งนี้สหพันธ์ฟุตบอลเยอรมันเขาได้ประกาศนำร่องการใช้ วี เอ อาร์ ในฟุตบอลลีกเยอรมันหรือว่าบุนเดสลีกาในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด นะคะ นอกจากนี้ในกาโชซีเรียอาอิตาลี เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐ แคนาดา แล้วก็เอลีกของออสเตรเลียก็ยังใช้ วี เอ อาร์ ด้วยเช่นกันเลยค่ะ โดยเฉพาะในบุนเดสลีกาผู้ตัดสินในสนามเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการชี้ขาดคำตัดสินทุกกรณีเลยนะคะ ซึ่งผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ จะเป็นเพียงแค่การให้คำแนะนำแล้วก็รายละเอียดแก่ผู้ตัดสินในสนามเท่านั้น ส่วนการชี้ผิดถูกหรือว่าผู้ตัดสินจะว่าอย่างไรในสนามเนี่ยสามารถใช้ดุลยพินิจชี้ขาดได้เลยแหละค่ะยกเว้นในจังหวะล้ำหน้านะคะ จังหวะบอลออกนอกเส้น จุดโทษ จังหวะใบแดงเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ต้องใช้ภาพจริงในการประกอบการตัดสินใจ ผู้ตัดสินเนี่ยจะต้องเดินมาดูจอข้างสนามเองนะคะ และการดูแต่ละครั้งใช้เวลาอยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ วินาที ซึ่งบุนเดสลีกาเนี่ยถือเป็นลีกเดียวในโลกที่บังคับให้ผู้ตัดสินตรวจสอบภาพเหตุการณ์อีกครั้งก่อนชี้ขาดค่ะ แล้วก็เป็นลีกเดียวที่แทบไม่มีปัญหาดราม่าในการใช้ วี เอ อาร์ เลยก็ว่าได้นะคะ ในขณะที่ลีกอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษในการใช้ วี เอ อาร์ ละค่ะ พามาดูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ ที่เกิดดราม่าแล้วก็ปัญหา วี เอ อาร์ ถี่ยิบนะคะ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีเงื่อนไขบางอย่างที่แตกต่างจากลีกอื่นๆค่ะ เขาเขียนกติกาฟุตบอลหรือว่า Laws of the Game ที่เกี่ยวกับ วี เอ อาร์ ตามแนวทางของตัวเองนะคะ แล้วก็ก่อตั้งหน่วยงานชื่อว่า Professional Game Match Officials ซึ่งอยู่ภายใต้การทำงานของสมาคมผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษ หรือว่า พี จี เอ็ม โอ แอล ดูแลการตัดสินผ่าน วี เอ อาร์ ค่ะ กล่าวคือยังคงใช้ วี เอ อาร์ ในสถานการณ์ที่เกี่ยวกับจังหวะการยิงประตูนะคะ เหตุการณ์ในกรอบเขตโทษ การให้ลูกจุดโทษ การแจกใบแดงย้อนหลังในเหตุการณ์ที่ผู้ตัดสินเนี่ยมองไม่เห็น แล้วก็กรณีผู้ตัดสินแจกใบเหลืองใบแดงผิดพลาดเหมือนลีกอื่นเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ Professional Game Match Officials จะเป็นผู้สั่งให้ผู้ตัดสินเนี่ยตรวจสอบภาพเหตุการณ์ด้วยตัวเองที่ข้างสนาม สามารถดูภาพช้าด้วยความเร็วสูงสุด และความเร็วช้าเนี่ยได้ไม่เกินอย่างละ สาม ครั้งนะคะ หากไม่สามารถหาคำตัดสินที่ชัดเจนได้แล้วแล้วก็ผู้ตัดสินจะต้องบอกผ่านในจังหวะนั้น และกลับมาเป่าเล่นต่อทันทีค่ะ ที่สำคัญเนี่ยให้เวลารีเช็คไม่เกิน หกสิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ เรียกว่ารวดเร็วจนกดดัน นี่แหละค่ะ ก็ส่งผลให้กรรมการเลือกที่จะเชื่อคำตัดสินจากกรรมการ วี เอ อาร์ มากกว่าการวิ่งไปดูจอนั่นเอง มาถึงเกมพรีเมียร์ลีกที่มีปัญหาในเรื่อง วี เอ อาร์ นะคะ ซึ่งหากว่าจะนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย มีมากกว่า สิบห้า เคส ที่เกิดคำครหา และ พี จี เอ็ม โอ แอล ได้ออกมาแถลงขอโทษ โดยเราจะยกตัวอย่างบางเกมให้ได้เห็นถึงปัญหากันนะคะ เริ่มจากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในนัดที่ เจ็ด ระหว่างสเปอร์ที่เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ตัดสินให้ลูกยิงของลุยส์ ดิอาซกลายเป็นลูกล้ำหน้าจากการสื่อสารที่ผิดพลาดกับกรรมการในสนามและหลังจากความผิดพลาดนัดนี้ล่ะค่ะ ก็ส่งผลให้ พี จี เอ็ม โอ แอล ออกมาตรการนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาด โดยจะให้เจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ ยืนยันผลกับทางผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ เสียก่อน แล้วจึงสื่อสารกับกรรมการในสนามถึงผลตัดสินที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ พี จี เอ็ม โอ แอล ก็ยังได้ออกแถลงการณ์ถึงเหตุการณ์ปัญหาดังกล่าวด้วยนะคะ พร้อมยอมรับว่าเป็นการตัดสินที่ผิดพลาด ซึ่งมีข้อความว่า พี จี เอ็ม โอ แอล รับรู้ทราบถึงความผิดพลาดอย่างร้ายแรงของมนุษย์ที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรก เกมระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์พบลิเวอร์พูล ประตูของลุยส์ ดิอาซ กลายเป็นลูกล้ำหน้าโดยทีมงานผู้ตัดสินในสนาม นี่ถือเป็นข้อผิดพลาดที่ชัดเจนและแท้จริง ซึ่งควรต้องเป็นประตูโดยการแทรกแซงของ วี เอ อาร์ อย่างไรก็ตาม วี เอ อาร์ ไม่ได้เข้ามาแทรกแซง พี จี เอ็ม โอ แอล จะดำเนินการตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบในสถานการณ์ที่นำไปสู่ความผิดพลาด พี จี เอ็ม โอ แอล จะติดต่อกับลิเวอร์พูลในทันทีเมื่อได้ข้อสรุปเพื่อรับทราบข้อผิดพลาด ซึ่งดูจากคำแถลงก็แทบไม่ได้ข้อสรุปอะไรใดๆเลยนะคะ ส่วนอีกคู่ค่ะนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลระหว่างสเปอร์ที่เปิดบ้านแพ้เชลซีไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ ส่งผลให้นัดนี้สเปอร์หลุดแพ้เป็นเกมแรกของซีซั่น อีกทั้งในเกมก็ต้องเหลือผู้เล่นเพียง เก้า คนค่ะ จากการที่คริสเตียนโรเมโร และเดสตินี อูโดกีโดนไล่ออกนะคะโดยเฉพาะโรเมโรเนี่ยที่โดน วี เอ อาร์ เล่นงานจนอ่วมค่ะทั้งเสียจุดโทษและโดนใบแดงและเกมนี้ยังมีการเช็ค วี เอ อาร์ ถึง เก้า ครั้งโดยมีการยึดประตูคืนมากถึง ห้า ลูกจนนายใหญ่สเปอร์อย่างอันเกปอสเตโคกลูยอมรับเลยนะคะว่าตกตะลึงกับคำตัดสินของผู้ตัดสินและการมีอำนาจของเทคโนโลยีช่วยตัดสิน วี เอ อาร์ ของพรีเมียร์ลีกอย่างมากหลังจากที่เจอเข้ากับตัวเองแบบเต็มๆอีกนัดค่ะเป็นเกมระหว่างนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์พาร์คเอาชนะอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะจากแอนโทนีกอร์ดอนความพ่ายแพ้นัดนี้ทำให้ปืนใหญ่แพ้เป็นนัดแรกในลีกประตูโทนประตูเดียวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยปัญหานะคะ วี เอ อาร์ ก็จะต้องทำหน้าที่เช็คถึงสามจังหวะก่อนยืนยันการเป็นประตูเริ่มจากจังหวะที่โจวิลล็อกค่ะตามไปเก็บบอลที่ทีแรกเหมือนจะออกเส้นหลังไปแล้วนะคะแต่ว่า วี เอ อาร์ ให้ผ่านต่อมาเป็นจังหวะที่โจลิงตันเนี่ยขึ้นโหม่งแล้วก็ปะทะกับกาเบรียลมากันเยสจากด้านหลังซึ่ง วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้มองว่าเป็นการฟาวล์แต่อย่างใดนะคะก่อนเช็คตำแหน่งของกอร์ดอนผู้ทำประตูซึ่งปรากฏว่าไม่ล้ำหน้าทำให้ประตูของนิวคาสเซิลถูกเช็คผ่านทุกข้อโดยทีม วี เอ อาร์ ค่ะก่อนกลายเป็นประตูชัยจนนำมาซึ่งคำครหามากมายนะคะร้อนถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องออกมาแถลงการผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วค่ะโดยให้ทางด้านของเดอร์มอตกัลลาเกอร์อดีตผู้ตัดสินมือหนึ่งของอังกฤษได้อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสามจังหวะว่าทำไม วี เอ อาร์ ถึงไม่มีการริบประตูคืนค่ะซึ่งข้อสรุปคร่าวๆว่าจังหวะของโจวิลล็อกที่บอกว่าบอลก้ำกึ่งว่าจะออกหลังไปเนี่ยนะคะเขาได้เห็นภาพจากหลายมุมที่เหมือนว่าบอลจะออกไปเต็มใบแล้วแต่ความจริงยังมีบางส่วนของลูกบอลที่ยังแตะอยู่คาบเส้นจังหวะนี้จึงได้รับการอนุญาตให้เล่นต่อได้แล้วค่ะส่วนจังหวะโจลิงตันนะคะเหมือนว่าผลักหลังกาเบรียลมากันเยสโดยสจวตแอตเวลนะคะผู้ตัดสินที่หนึ่งไม่คิดว่าเป็นการฟาวล์ด้าน วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีการปะทะกันมากพอที่จะลบล้างคำตัดสินของผู้ตัดสินในสนามนะคะดังนั้นจึงยืนยันคำตัดสินและจังหวะแอนโทนีกอร์ดอนก้ำกึ่งว่าล้ำหน้าซึ่งทีมงานเนี่ยพิจารณากันเป็นเวลานานมากเลยนะคะลูกบอลเนี่ยถูกบดบังมุมมองค่ะจนไม่สามารถหาจุดเริ่มต้นในการเช็คจังหวะล้ำหน้าได้และนั่นก็คือปัญหาแหละค่ะเพราะว่าจะสรุปได้เนี่ยก็ต่อเมื่อคุณจะต้องหาจุดเริ่มต้นให้ได้ก่อนนั่นเองนะคะนี่เป็นแค่ปัญหาบางส่วนที่หยิบยกนำมาฝากกันแหละค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องไม่ลืมเลยนะคะว่า วี เอ อาร์ เนี่ยเข้ามาก็เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินที่ชัดเจนเป็นธรรมมากขึ้นแต่ว่าผู้ตัดสินเองต่างหากแหละค่ะที่จะต้องทำหน้าที่ด้วยความมั่นใจใช้ดุลยพินิจในการตัดสินเพราะสุดท้ายแล้วนะคะคนที่ชี้ขาดก็หนีไม่พ้นมนุษย์ผู้พกนกหวีดเป็นอาวุธในสนามนั่นเองค่ะ